อันนี้หมากเขียบข้าวก่ำเด้อจ้า หมากเขียบข้าวก่ำค่ะ สีเหล่ๆ นี่จ้า หมากเขียบข้าวก่ำ เคยกินบ่คะ หมากเขียบข้าวก่ำเด้อ บ่แม่นหมากเขียบแมงเด้ เขียบข้าวก่ำ สองหน่วยพุ้น ตาตี เขียบข้าวก่ำค่ะ สวยๆ เลย เอาไว้เป็นแนวจ้า บ่ขาย <laughs> มันมีแค่ต้นเดียว อันนี้ยังบ่ตี ตายังบ่ตี โอ้ เก็บไว้เป็นแนวปีหน้าเด้อ มาซื้อกับหนูนี่เด้อค่ะ ข้าวก่ำ นี่ หมากเขียบสีธรรมดา มันยังบ่แก่ โอ้ สวยๆ เลยค่ะ